สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมา อัปเดตลูกกุ้งนะครับลงเดินนะครับ ที่เราได้ไปซื้อมานะครับ ซื้อจากพี่คนหนึ่งนะครับ ในราคาตัวละสองร้อยบาทนะครับ นะครับ ก็ เป็นลูกกุ้งโกดนะครับ ไซส์ เซนครึ่งนะครับบางตัวก็ จะสองเซนนะครับ นี่ครับ ก็เลี้ยงมาประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ ก็สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์หมดนะครับ แต่มีสองตัวที่ขาขาด นะครับ น่าจะเป็นเพราะลอกคราบไม่ผ่านมากกว่านะครับเพราะว่ามันก็ไม่ค่อยกินกันเองนะครับ เลี้ยงรวมกันนะครับในตู้ ขนาดความยาว สิบสองนิ้วนะครับกว้างห้านิ้วนะครับ สูงก็ห้านิ้วนะครับ นะครับ ก็ใส่สาหร่ายไปให้มันกินบ้างนะครับมันก็กินจนตัวมันเป็นสีเหลืองอย่างนี้นะครับ นี่ก็ใหญ่กว่าตอนที่เอามาเยอะเลยนะครับ สำหรับการ รีวิว กุ้งในครั้งนี้นะครับเราก็ขอจบอย่างเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็มีข่าวจะมาแจ้งนะครับ ทุกคนยังจำด้วงกว่าง คาบุโตะของผม ที่เป็นตัวเมียได้ไหมครับ ตอนนี้นะครับเขาได้ตายไปแล้วนะครับ ที่ชื่อว่ายูกินะครับ ก็สาเหตุการตายผมก็น่าจะเป็นเพราะว่า อากาศนะครับร้อนนะครับแล้วก็ทำให้ เขานะครับก็มีอายุสั้นลงนะครับ เขานะครับก็เริ่มอ่อนแรงลงมาตั้งแต่สามวันที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็มาตายในวันนี้นะครับ สำหรับยูกินะครับเขาก็อยู่กับผมมาเป็นเวลาสี่เดือนนะครับเกือบเกือบสี่เดือนนะครับ ก็ ยูกินะครับก็เป็นด้วงกว่างคาบุโตะตัวแรกนะครับที่ ผมเลี้ยงนะครับแล้วก็เป็นด้วงกว่างที่ แล้วก็เป็นด้วงตัวแรกนะครับที่ เป็นดักแด้นะครับ ส่วน ด้วงคาบุโตะตัวผู้ตัวที่เป็นดักแด้ในคลิปก่อนนะครับในตอนนี้นะครับมันก็ได้เป็นตัวแล้วนะครับ มันก็ออกมา เป จะสองเดือนแล้วนะครับ จะสามเดือนแล้วนะครับ ก็มันก็แข็งแรงดีนะครับ มันก็กินอาหารได้ปกตินะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ อืมนะครับ ก็คลิปหกก็น่าจะอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะออกนะครับ ก็ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะๆหน่อยผมก็จะมาอัปเดตให้นะครับ ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย